สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ตะเกียง I Study UK นะคะ จะพามาแนะนำน้องกิ๊กนะคะกำลังจะไปเรียนปอโท หลักสูตรที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเชิญน้องกิ๊กแนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกิ๊กนะคะวิรสตรีเชนิตค่ะ ก็กำลังจะไปเรียนต่อนะคะ ปริญญาโทด้านเอ่อ Child and Adolescent Mental Health นะคะ ที่ Northampton University ค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลักสูตรนี้มีความน่าสนใจนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดหลักสูตรประมาณไหนบ้างนะคะน้องกิ๊ก
หลักสูตรนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับจิตวิทยาค่ะเด็กและวัยรุ่นก็จะรวมทั้งหมดเลยค่ะเกี่ยวกับด้านการเข้าใจแล้วก็เกี่ยวกับการดูแลเด็กและวัยรุ่นค่ะในเรื่องของสุขภาพจิตค่ะ
โอ้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ยินนะคะน้องกิ๊กนะคะมีความสนใจแล้วก็ตั้งใจในการไปเรียนหลักสูตรนี้นะคะ แล้วก็น้องกิ๊กหวังว่าจะได้ใช้ความรู้จากหลักสูตรนี้นะคะ มาพัฒนาแล้วก็ได้ทำงานต่อยอดที่ประเทศไทยด้วยค่ะค่ะก็ยังไงก็อาจจะยินดีล่วงหน้านะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ